ทางฝั่งจังหวัดสุรินทร์กันบ้างครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ นายชำนาญชื่นตาครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชน ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในเขตอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยได้ตรวจเยี่ยมและก็ติดตามความพร้อมของหลุมหลบภัยในพื้นที่สำคัญจำนวนสองแห่งด้วยกันได้แก่จุดที่หนึ่งครับคือบ้านไทยนิยมหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลบักไดและก็จุดที่สองครับบ้านตาเมียงหมู่ที่หนึ่งตำบลตาเมียงครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เองก็ได้เปิดเผยว่าพื้นที่ต่างๆได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งก็ได้มีการจัดเตรียมหลุมหลบภัยในจุดต่างๆนะครับแล้วก็วางแผนอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงไว้อย่างเป็นระบบเพื่อให้สามารถดำเนินการอย่างทันทีโดยจังหวัดเองก็ได้มีการดำเนินการซ่อมแซมแล้วก็จัดสร้างหลุมหลบภัยเพิ่มเติม โดยได้รับการสนับสนุนนะครับท่อคอนกรีตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรขึ้นไปจากนายณัฐพงษ์จรัสลพีพงศ์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งขณะนี้เองทางจังหวัดก็ได้สำรวจและก็รายงานขอรับสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากการพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ประสงค์อยากจะให้เกิดสถานการณ์สู้รบและก็ต้องการให้ใช้แนวทางเจรจาโดยสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาอีกทั้งยังไม่ต้องการอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากมีความห่วงใยต่อทรัพย์สินนะครับโดยเฉพาะสวนผักผลไม้นะครับเช่นทุเรียนซึ่งก็เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญที่จะสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งวันนี้เองเราก็มีเสียงสัมภาษณ์นะครับของนายชำนาญชื่นตาครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ตอนนี้ทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาก็มีหน่วยทหารตรึงกำลังอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องทำในเรื่องของหลุมหลบภัยไว้รอในส่วนนี้ก็เป็นงบประมาณที่ขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชนเป็นหลักนะครับในขณะเดียวกันเราก็รายงานขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงมหาดไทยไปแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็มีการซ้อมเข้าหลุมหลบภัยสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ซ้อมในการที่จะอพยพไปยังศูนย์พักพิงซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรามีหกสิบห้าศูนย์นะครับซึ่งวันนี้ก็มีได้ข้อมูลเพิ่มที่เราอาจจะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องการการที่จะเตรียมให้ไปอยู่ตรงจุดไหนรองรับคือผู้ป่วยโรคจิต นะซึ่งท่านได้ข้อมูลได้ข้อมูลจากทางหมู่บ้านทางอำเภอก็มีอยู่พอสมควร อันที่สองพระสงฆ์นะครับที่เราก็ยังไม่ค่อยได้ได้พูดถึงเท่าไหร่ คิดว่ามีส่วนหนึ่งท่านจะอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นด้วยนะครับเพราะนั้น ทุกภาคส่วนก็คงอยู่ในความไม่ประมาทนะครับเตรียมพร้อม